สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวัดศาลาลอยนะคะ วัดศาลาลอยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่ที่ท้าวสุรนารีสร้างขึ้นกับพระยาสุริยเดชหรือปลัดทองคำเป็นผู้สามีหลังจากได้ชนะรบกองทัพศึกพระเจ้าอนุวงศ์ในปี 2370 หลังจากนั้นเสร็จศึกสงครามที่ทุ่งสำริดและยกกองทัพมาเมืองนครราชสีมา ขุนหญิงโมได้แวะพักบริเวณท่าตะโกลายและสั่งให้ทหารทำแพรูปศาลาเสี่ยงทายลอยไปตามตะคอง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานและแพรูปศาลานี้จะลอยไปอยู่ติดณแห่งใดแห่งหนึ่ง และจะสร้างวัดเป็นอนุสรณ์ จึงได้สร้างแพไปอยู่ติดริมฝั่งขวาของลำตะคอง เป็นการสร้างวัดเพื่อสร้างอุโบสถขึ้น และเป็นวัดศาลาลอยในปัจจุบันค่ะ ลักษณะเด่นวัดศาลาลอยนะคะ วัดศาลาลอยแตกต่างจากวัดทั่วไป โดยมีความโดดเด่นตรงที่รูปทรงของพระอุโบสถคล้ายกับเรือสำเภาโต้คลื่น ซึ่งเป็นศิลปะประยุกต์ คืออุโบสถเรือสำเภา สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2510 อีกทั้งวัดศาลาลอยยังได้รับรางวัลดีเด่นด้านบุกเบิกอาคารอุโบสถทางด้านศาสนา จากสถาปนิกสยามปีพ.ศ. 2516 นะคะ และรางวัลจากมูลนิธิโกเศศและนาคาประทีปใช้วัสดุพื้นเมืองคือ กระเบื้องดินเผาด่านเกวียนนำมาตกแต่งเช่น ผนังด้านอุโบสถ เป็นภาพพุทธประวัติตอนที่มารผจญ ผนังด้านหลังเป็นภาพตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ส่วนบานประตูก็จะเป็นโลหะลายนูน ภาพเรื่องราวของเวสสันชาดก 13 กัณฑ์นะคะ ภายในมีพระประธานปูนขาว ป้างหาสมุทรเป็นพุทธปรูปยืนอยู่ประทับณประตูเมืองสังกัดนครที่พระนามว่า พระพุทธพัฒน์สุทธพิสารสารลอยพิมานวรสันติสุขุมนิ ตรงข้ามกับประตูอุโบสถ มีปูนปั้นรูปท้าวสุรนารีนั่งพนมมือกลางสระน้ำ เป็นอุโบสถล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว รูปเสมา สัญลักษณ์ของพระเมืองเสมาเดิม ด้านข้างมีสถูปขนาดเล็ก เคยใช้เป็นบรรจุอิฐท้าวสุรนารีนะคะ ความสำคัญของวัดศาลาลอยไม่ได้มีเพียงสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่เป็นวัดที่ท้าวสุรนารีพร้อมด้วยพระยามหิทราธิบดี สวามีของท่านได้สร้างขึ้นหลังจากชนะข้าศึก โดยลอยแพรูปศาลาลงตามลำตะคองและอธิษฐาน หากกระแสน้ำล่องแพไปทางทิศใดก็จะสร้างวัดเพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์ สำหรับการเดินทางนะคะ วัดศาลาลอยตั้งติดอยู่ลำตะคองซึ่งไหลผ่านตอนเหนือของตัวเมืองไหลไปสู่ แม่น้ำมูลอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวเมืองนะคะ จากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีไปยังถนนชุมพล ซึ่งเป็นถนนรอบเมือง เส้นที่ไปยังบุรีรัมย์ ตรงจนไปถึงหัวโค้ง จะพบกับทางเข้าวัดด้านซ้ายมือ เลี้ยวเข้าประมาณ 500 เมตรก็ถึงแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ หลังจากนี้ชื่นชมรอบนอกทิวทัศน์ของวัดศาลาลอยได้เลยนะคะ